ก็เล่น อี พี หนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ อี พี สองนะครับ เอ่อ ตู้นี่เหรอ อันนี้ยังไม่ไปอ่ะ โอ้โหอาจารย์โคโจกู อยากเล่นให้ผ่านด่านด่านนั้นจังเลย เออผมมีตัวประมาณนะ ก็มีสตาร์พาส ใช่ เติมก็ได้หรือจะไปโลกสองเพื่อไปตุ่มสู้แซดสู้วายอะไร แล้วให้สตาร์พาสมันออก แล้วก็สุ่มก็เหมือน อี พี ศูนย์อะ และก็จะมาเจอ นี่แบบนี้เล่นได้ทุกเวล อืม อันนี้ก็จะเป็นที่สุ่ม อันนี้เป็นที่ เอ เอฟ เค ก็เป็นผ่านด่านอะ วิธีไปโลกสองก็แค่เวลร้อยแล้วก็เดิน เดินเดินไปถึงสุดขอบแมป ขอบเจ้างูตัวนั้นอะเออ น่ะ ประมาณตรงนั้นเลย น่าจะสุดขอบแล้วอะอยากเห็นให้ชัดก็เดี๋ยวเดินไปให้ เดี๋ยวตัดไปตอนถึงเลย ก็ประมาณตัวน่ะ ใช่ละเดี๋ยวร้อยถึงจะไปได้ วิธีเก่ากูถือแฮช แฮช จนกูระเบิดเลย ใครรักลุงตู่ขอให้พิมพ์คำว่า มีมิฮอก มีใครมีมิฮอกห้าดาวบ้าง ผมขอแลกหกตัว ใครพิมพ์แบบนี้แปลว่ารักลุงตู่ เห็นทุกด่านเลยนี่ นี่ก็เล่นได้ทุกเวล อันนี้สามารถเข้าไปได้นะ ว่าตรงโซนเนี้ย ส่วนโซนนั้นต้องเวลห้าสิบ ผมเวลห้าสิบเจ็ดแล้วไง ผมก็เลยไปเล่นได้ ก็คล้ายๆกับหมด Infinity แค่มันจะไปเล่นแล้วก็จะได้ มันก็จะได้ของพวกนี้ด้วยเนี่ย ไอของด้านล่าง เอาไปครับ หรือใครจะใช้พิกก็ได้ ส่วนมันนี่ก็ใช่ครับ เอาไว้ตู้สุ่มตู้เจ็ดดาว นั่นทุกเวล ใช่ ก็พูดไปหมดแล้ว มันต้องโดนอินหรือ Infinity เลย ก็จะพบกับไอ้นี่ เอ้า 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 นี่ตัวนี้ก็จะมีแบบให้เลือก แบบแรกเป็นกับแบบ แบบวันพีซกับแบบ น่องไก่ย่างก็เป็นจุดทั่วไป แบบแบบไอไอไอนารูโตะเป็นแบบธาตุต้องมีตัวธาตุ แบบอากาศก็คือดาบพิฆาตอสูรก็ต้องใช้ตัวอากาศ ส่วนแบบ ไอ Double Punch ก็คือมีสองทางนั่นแหละ แล้วก็แบบไอสิบห้าก็คือ พี วี พี กันอะเพื่อเพิ่มแรงอะ พอมันจบปีจบภาคอะไรแล้วมันก็จะเนี้ย ผมแนะนำไม่เล่นด่านน้องไก่ เขาจะมาเล่นกับกูไหม เกิดใครเข้ามาไม่ได้คนเดียวกูจะกดเล่นเลย โอ้กวนตีนเขามึงไม่มีฟันได้ออกมึงออกมึงก็ออกไม่ได้อ่ะ มึงออกมันก็แค่ออกแล้วนะเดี๋ยวไปต่อ อี พี สองเลยไหม เออมันยังยังยังเหลือเวลาอีกเยอะเลยไม่ต้อง อยากได้ตัวทำตังเพิ่มอ่ะ ไม่เคยใช้อาซึนะ กับเจ้าไอตัวที่เพิ่งได้ไอตัวที่ไม่ได้เพิ่งได้มา แต่เป็น ตัวนี้อ้าวดีเลยเนี่ยเหรอ โอ้ damage เริ่มต้นแปดร้อย โอ้ธาตุสีเหลือง เออเจ็บแมวมีธาตุด้วยแต่ไม่ใช่ธาตุบนหัวนะหมายถึงธาตุแบบพุ่ง พวกแช่แข็งอะไอ้ด่านนารุโตะ พวกที่มันมีธาตุอย่างโทโดโรกิที่ทั้งเผาทั้งแข็ง นัตสึ ที่เผา หรือบางตัวที่มันจะติด stun แป๊บนึงอะหรือ slow อะไรอะ สามารถเข้าไปเล่นใน map map นารุโตะได้แต่ไม่ใช่ธาตุบนหัวแบบนี้นะ ไม่ใช่ ไหนดูเอฟเฟกต์หน่อยเฮ้ย โอ้ยพุ่งเข้าไปเลย เย็ดเป้เย็ดเป้ง ตัวเป้งเลยกู ฮะ เมื่อกี้เหมือนเขาวางนะ ดูดูดูไอ้โหโคตรเท่ มารีวิวดู แปะมันเลยแปดสิบสามหนึ่งพัน ตีไม่ทันอุ้ยเขามีรีวายหกดาวด้วย เอ๊ะ ใช่รีวายหกดาวเหรอ จำได้ว่าธาตุของรีวายหกดาวเป็นสีแดงไม่ใช่เหรอ ไหนเป็นสีเหลืองได้อะรีวายหกดาวดาว โอ้โห เขาไปโลกสองแล้วแล้วเขาเวลตั้งหนึ่งร้อยเท่าไหร่แล้ว ไม่แปลกแต่กูแปลกตรงนึงก็คือกูไม่เห็นรีวายให้กูมาสุ่มเลย กูสุ่มได้แค่ตัวเดียวแล้วกูก็ไม่ได้สุ่มอีกตลอดกาล เออนะ ตัดไปตอน ตอนอัพตัวนี้ไปขั้นเอ้ยไม่สิขั้นต่อไปก็เป็นขั้นของไอ้นี่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้มดูดูดูท่าดูท่า อู้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ เท่นะ ตัดไปตอนอัพท่าต่อไปได้เลย โอเคมา แต่ตอนนี้ก็เป็นอัพตังค์อยู่แล้วครับ นี่ตัวนี้ก็ให้ตังค์ด้วยติเบอร์ โคตรเท่ มาดูกัน เดี๋ยวเขา ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พุ่งพุ่งพุ่ง เหมือนลอยขึ้นไปแล้วก็ ฮะ เออ เหมือนช่วงแรกๆเขาจะปาไปเรื่อยๆอ่ะปาไปเรื่อยๆ แล้วพอถึงการโจมตีถึงครั้งหนึ่งเขาจะลอยขึ้นไปปาอะไรบางอย่างอ่ะ แล้วก็ตัดไปการการไอ้นี้เลย ไม่ต้องตัดสูงสุดแล้ว เท่อยู่เนาะ ต่อไปมารีวิวอาสุนะ ไหนทัวอาสุนะหน่อยสิ มาดาระเขาน่าจะเอากลางหลังให้ได้แล้วดูสิ สองหมื่นกว่า โอ้ ไอคิดที่จะ ก็รู้อยู่ว่าคุ้มแต่กูไม่ได้รีวิวเลย กูเริ่มจะร้อนกับมึงแล้ว กูขอรีวิวหน่อยนะ อืมตัดมาตรงนี้ไม่เลยอะ อ๋อเป็นการพุ่งดาบเข้าไปแล้วผู้รอดชีวิตล่ะ นี่ล่ะ ฮะฮะฮะ เออ ถือว่าเท่ใช้ได้นะ ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากละทุกคนก็น่าจะรู้สำหรับคนเล่นออสตา นั่นก็คือ ตัวบัฟเดระยะ โหไก่ชิบหาย เอ่อตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากอะครับ ก็แค่ตัว ตี แอร์ ปกติ ก็ตัดไปตอนตึงๆเลยแล้วกันครับแล้วผมก็จะวางตัวอะไรด้วย โอเคครับก็วางหมดแล้วนะครับก็มีตัวตังหนึ่ง ไอตัว support buff ระยะสอง เซเบอร์สาม เออไอไอตัวชื่ออะไรวะอาซูนะเหรอสี่ หนึ่งสอง สามสี่โอเคแล้วก็ไอไอลิงนี่ห้า แล้วตัวอะไรอีกวะ อ๋อยังวางไม่ครบยังขาดไอตัวนี้ มาดาระคงคือตัวแอร์แทบไม่จำเป็นแล้ว เพราะในแมปนี้มันไม่มีตัวแอร์ไง ตัวแอร์จะไปโผล่ทั้งหมดที่ด่านอากาศไอ้ด่านดาบพิฆาตอสูรน่ะ แถมมาดาระถ้าเกิดอัพตันจริงๆก็ตีแอร์ได้ อยากจะบอกว่าเอฟเฟกต์ที่ผมต้องปิดเอฟเฟกต์นี่โคตรจะ ใช่ครับ กระตุก เดี๋ยวผมกล่าวว่า <laughs> คือมันมันกระตุกจริงอ่ะ ดูดูดูมอนไม่ออก มอนไม่ออก เดี๋ยว ผมต้องปิดเอฟเฟกต์เพื่อวางไอ้พวกเนี้ย เพราะถ้าไม่ปิดนี่ก็วางไม่ได้อะ เออ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูความพิบหายไววอด โอ้โห อานาระโอ้โห ดูอาซึนะไม่ถึงครับอาซึนะไม่ถึง แต่เจ้าตัวนี้ โอ้โห ไม่ได้ตีเลย นั่นก็ทีหมด โอ้โห เริ่ม เริ่มตีแล้ว เริ่มตีแล้ว โอ้โห ดูดูมาเริ่มตีแล้วมาเริ่มตีแล้ว บัฟ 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 บัฟแม่งให้หมด บัฟ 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 บัฟแม่งให้สุดเลย อือหือ อือหือ ตอนแรกมันกระตุกกว่านี้ สงสัยพอปิดเอฟเฟกต์แล้วมันจะเริ่มใหม่ ถ้าเกิดถึงสิบสองนาทีเมื่อไหร่ก็จะปิดคลิปเลยนะครับ โอเคครับ โอเคไม่ได้ปิดคลิปหรอก เดี๋ยวค่อยต่อ อี พี สองนะครับ อี พี สองก็จะต่อจากเมื่อกี้เลย เดี๋ยวอัดต่อเลย เวลามันไม่พอไง โอเค ปิดเลยแล้วกัน